เพื่อนๆวันนี้จะพามาแปลงทำไมเพราะว่าตัวนี้มันกินไฟ 1.5 เอ้ยไม่ใช่ขอโทษเพื่อนๆกินไฟ5โวลต์นะ จะแปลงให้มันใช้กับ 12 โวลต์ได้มีวิธีทำนะครับเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปใช้ใน รถ มอเตอร์ไซค์เพราะว่าแบตเตอรี่แหล่งจ่ายมัน 12 โวลต์ ตัวนี้ถ้าเราใช้ไฟบ้านแล้วก็เสียบผ่าน หม้อแปลงเสียบผ่านแจ็คเนี่ยมันตัวนี้มันเป็น Type C นะเพื่อนๆเนี่ยมันก็ใช้ได้เลยแต่ในกรณีถ้าในรถยนต์ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เสียบ จากที่จุดบุหรี่ มีตัวแปลงออกมาจ่าย5โวลต์ก็ได้แต่นี้จะไปใช้กับมอเตอร์ไซค์ รถพ่วงข้าง มีวิธีทำนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาทำ นี่ด้านหลังนะเพื่อนๆนี่ด้านหลังแล้วก็มาเจาะรูใส่ เนี่ยเตรียมใส่แจ็คนะเพื่อนๆนะ แจ็ค DC นะอันนี้คือแจ็คตัวผู้นี้ตัวเมีย เจาะเรียบร้อยตัวนี้เจาะยึด heat sink เพื่อจะใส่7805เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะเพื่อนๆนะทำยังไงมาดูกัน ไฟเข้าตรงนี้เป็นไฟ12โวลต์นะเพื่อนๆนี่ตรงนี้นี่ มาจ่อรอแล้วนะแต่แจ็คเราก็ต่อมา ใส่รอแล้ววิธีการต่อนะเพื่อนๆนะ มาดูกันนะครับ นี่ ตัวนี้แจ็คที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ ที่อยู่ด้านหลังก็ต่อ มาเข้ามาหา7805นะเข้ามาหาขาหนึ่งนะเพื่อนๆนะทำไมเราต้องใส่2ตัวเพราะว่าเราขนานแอมให้แอมมันสูงขึ้น กันมันเผื่อไม่พอตัวนี้คือเป็นไดโอดนะเพื่อนๆนะผ่านไดโอดไม่ให้ไฟมันย้อน ก็เข้าขาหนึ่ง ก็ออกขา3ขากลางก็เป็นกาวธรรมดากาวก็ต่อมาจาก โน่นนะเพื่อนๆนะ กาวเครื่องตัวนี้ แล้วขา3ตัวนี้นี่ก็ต่อขนานกันนะเพื่อนๆนี่ขา3ของ7805นี่ คือเข้า12ออก5โวลต์ นี่คือไดโอดกันไฟย้อนในต่อรอแล้วก็คือขนานกันทั้ง2ตัวนะเพื่อเพิ่มแอมให้มันสูงขึ้น แล้วเราก็ไฟที่จากแจ็ค Type C ด้านหน้านะเพื่อนๆนะ แจ็ค Type C เราก็เคยเห็นอยู่นะเป็น แจ็คเสียบโทรศัพท์ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ คล้ายๆกันนั่นแหละเป็น Type C แล้วก็ต่อเอาจากขาไฟบวก ไล่จากขาไฟบวก ของ Type C ก็จะเป็นถ้านับจากฝั่งซ้ายก็จะเป็นขาที่2ถ้านับจากฝั่งขวาก็จะเป็นขาที่2คือสายไฟบวกก็ต่อจิ้มออกมา มารอ เสียบไฟแล้วถ้าวัดได้5โวลต์ตัวนี้เราก็ต่อเข้าไปเลยนะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับพอเรียบร้อยแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะเพื่อนๆนี่ เสียบเข้าไปเลยไฟก็เข้าไปตามขบวนการ12โวลต์เข้าไปหา ขา1ของ7805ที่ต่อ double ไว้ ขา2ลงกาวต่อเชื่อมเข้าไปแล้ว ขา3ก็ออกไปจ่ายไปเลี้ยงวงจร เรามาดูข้างหน้ากันนะเพื่อนๆนะเปิดใช้งานเลยทั้งวัน ไม่มีดับเพราะว่ามันเป็นไฟใช้จากแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์มันก็ชาร์จไปด้วย
The Bluetooth device is ready to pair.
นั่นไง ก็ตามนี้นะเพื่อนๆถ้าอยากเอาเครื่องแบบนี้ไปใช้กับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ในมอเตอร์ไซค์หรืออะไรต่างๆก็ได้นะ เพราะว่าสเปคของมันก็คือ 12 โวลต์แต่ตัวสเปคของตัวนี้มัน 5 โวลต์แล้วก็ต่อตามนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นแนวทาง